สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โอเคทุกคนมาวันนี้รอบนี้มาแบบไม่เจอหน้าไม่เจอตา กันนะจ๊ะ <laughs> โอเคแล้วใช่ไหม <laughs> ดีกว่าใช่ไหมโอเคอ่ะมาดูไพ่พลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูประจำปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนู ปิ้ง Queen of Cups นะคะ พลังงานของคุณ พลังงานของคุณเป็นไพ่ ราชินีถือถ้วย จริงๆแล้วเหมือนตอนนี้คุณกำลัง อ่อนไหวในเรื่องของความรักมากๆ ลึกๆแล้ว นะคะ คุณอ่อนไหวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากๆ คุณกำราชินีถือถ้วยคือบุคคลที่กำลังถือถ้วยอยู่ในมือนะคะ แล้วก็มองไปว่าจะเอาอยัางไงกันแน่ จะไปในทิศทางไหนกันแน่ คุณอาจจะยังไม่คิดตัดสินใจในเรื่องความรักต่างๆ แต่แค่ถือ แต่แค่เหมือนรอดูสถานการณ์ต่อไปว่าจะเอาอยัางไงต่อนะคะ ทีนี้มาดูว่าคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู ชาวราศีธนูลัคนาธนู เหมือนตอนนี้เรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ The Lover บางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากันอ่ะเล่าให้ฟัง ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู เหมือนตอนนี้คุณพยายามแบบเดินไปข้างหน้าเพื่อคำหาทางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เหมือนมันยังไม่ค่อยมีจุดหมายเท่าไหร่ ตัวเลือกก็เข้ามาเยอะ คุณอาจจะเป็นตัวเลือกเขาหรือเขาจะเป็นตัวเลือกคุณ มันมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาทั้งสองฝ่ายเลยนะ ตัวเลือกก็เข้ามาเยอะนะคะ เลยก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อไป คุณอยู่ในสถานะของการระมัดระวังตัวเรื่องความรัก เพราะคุณเองมีบทเรียนเรื่องความรักครั้งเก่ามาเยอะมากในความสัมพันธ์นี้ แต่คุณก็เหมือนกับว่าฉันก็มีความหวังว่าวันหนึ่งฉันจะได้พบความรักที่พอดีกับฉันและเข้าใจกับฉัน ซึ่งคนคนนี้สิ่งที่คุณเจอคือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ เขาก็วางตัวให้เหมือนเป็นตัวเลือกของคุณเหมือนกัน ไม่มีอะไรหวือหวาในความสัมพันธ์นี้ไปแบบเรื่อยๆเอื่อยๆในความสัมพันธ์นะคะ อ่ะ ต่อไปทีนี้มาดูกันต่อ หรือถ้าเป็นคู่ครองคนรักคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ความรักของคุณนะเหมือนมีใครเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ แต่มันขึ้น The Lover ทางราศีธนูตัวคุณเองหรือเปล่าที่มีคนอื่นเข้ามา แล้วความรักของคุณปัจจุบันมันเบื่อ มันมีแต่เรื่องน่าเบื่อ คุณก็เลยอยู่ในภาวะที่อาจจะมีคุยกับคนอื่นแก้เหงาหรือเปล่า ในบางท่านบางคน แต่ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ Page of Swords โอเคค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับคนอายุน้อยกว่านะคะ Rumination คือ โอเค ชัดเจน สองใบนี้คือความในใจเขาอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของเขา เขาเหมือนยังยังไม่อยากต้องการ relationship หรือว่ายังไม่ต้องการให้คุณมายุ่งในพื้นที่ส่วนตัวของเขาปัจจุบันนี้ เอาความคิดของเขาปัจจุบันนี้ว่าคุณจะเป็นแฟนกันหรือสถานะไม่ชัดเจนก็ตาม เขาเหมือนกับว่าเขายังมีโลกส่วนตัวของเขาอยู่นะคะ มีโลกส่วนตัวของเขาอยู่ เขายังมีความทรงจำอะไรบางอย่างที่อยากเก็บเอาไว้กับตัวเอง อยากอยู่กับความทรงจำนั้นนานๆ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าตัวเขาต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์ ตัวเขาเองก็เคยเจอความรักที่ร้ายๆมาเหมือนกันนะ อืม มันก็เลยทำให้เขาอยู่ในภาวะระมัดระวังตัว หรือคุณเองอาจจะ อันนี้เป็นการอาจสลับกันได้ หรือว่าสถานการณ์นี้คือคุณคบกันมานานแล้วคุณอาจจะมีแสดงกิริยาที่ร้ายๆอะไรอยู่ เลยทำให้เขานึกถึงเรื่องเก่าๆที่คุณจะกลับมาทำอย่างนั้นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ Rumination กับ Seven of Pentacles สองใบนี้เป็นความรู้สึกภายในใจของเขา ไพ่เปิดมาได้ว่าเป็น Seven of Pentacles เขาอะลึกๆเขามีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะ ว่ามันจะไปได้ อืม เขาคิดอย่างเงี้ย ว่ามันน่าจะไปได้ อ่ะ ต่อไป แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น Strength ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์และ Eight of Swords นะคะ อืม อืม โอเค ชัดเจนนะ ใบแรกค่ะ Strength นะคะ ถ้าความรักของคุณครั้งนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ความรักครั้งเก่า หรือคนรักเก่า ไม่ว่าจะเป็นของคุณของเขา จะกลับมาเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้ต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะจ๊ะ เออ นะคะ คนรักเก่าจะกลับมาเป็นปัญหา หรือความทรงจำเก่าๆของเขา หรือของคุณหรืออดีตในความรักจะกลับมาทำร้ายความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่ในปักนี้ แล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเกิดอาการน้อยอกน้อยใจกันนะคะ แต่ก็แอบส่องกัน มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ว่าความสัมพันธ์นี้เหมือนจะมีการที่แบบทำใส่กัน มีแนวโน้มว่าตัวคุณอาจจะนิ่ง ตัวเขาอาจจะไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตัวเขาอาจจะไปจี้จ้ากับผู้หญิงคนอื่น จี้จ้ากับผู้ชายคนอื่นอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ถ้าเขาเป็นผู้ชายก็ไปจี้จ้ากับผู้หญิง ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็จะไปจี้จ้ากับ เอ่อ คนอื่น เอาเป็นว่าเป็นเพศไหนก็ตาม เขามีเกณฑ์ที่แบบไปจี้จ้ากับคนอื่นเพื่อประชดคุณ แต่ส่วนตัวคุณอยู่ในราชินีถือเหรียญ คุณคิดว่าการประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณทำได้แค่เพียงนิ่งเหมือนราชินีถือเหรียญแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหนจะนิ่ง ไม่มีอะไรหวือหวานิ่งๆ คุยกันไหม คุยนะ คุยอยู่บ้าง แต่เหมือนไม่ค่อยพูดความรู้สึกจริงๆออกมาหรอกนะคะ อืม อ่ะ ต่อ คนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ King of Pentacles คุณเป็นเหมือนดังราชาถือถือเหรียญนะ จริงๆแล้วนะคะไพ่ใบนี้ ราชาถือเหรียญเนี่ย หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ คุณเองยังต้องการอยากได้เหตุผลมากกว่านี้ ในการที่คุณจะรักใครสักคน จะมีคนเข้ามาหรือไม่ มีนะ มีเข้ามาให้คุณได้คุย นะคะ อืม อาจจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีด้วยนะ อ่ะ มีแนวคิด ที่เป็นผู้ใหญ่มากๆอ่ะ ประมาณนั้น ถ้าเขาเป็นคนที่เด็กกว่า แต่ก็อาจจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ Judgment อ่าแปลว่าสถานะไม่ชัดเจน พวกคุณเพิ่งเลิกคุยกันไปเหรอ ถ้าอย่างนั้นใบนี้ทายได้เลยว่าพวกคุณจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แต่ก็ judgment มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลกรรมหรือกรรมเก่าหรือกรรมในอดีตชาติหรืออะไรต่างๆ อืม มันก็เป็นไปได้ที่ว่าคนรักเก่าจะกลับมามีอิทธิพลทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณกับเขามีปัญหาก็ได้นะคะ แต่อยู่ที่ว่าเป็นคนรักเก่าของคุณหรือเขา จ๊ะ อ่ะ ต่อไป คนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงเรื่องของภาวะของการอารมณ์ปรับเปลี่ยนอารมณ์การเปลี่ยนแปลงอารมณ์ด้วยตัวเอง เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ด้วยตัวเอง เอาเป็นว่าสถานการณ์ของคนมีคู่ ไพ่บอกว่า ต่อให้คุณมีปัญหาใดๆกันแค่ไหนก็ตาม สถานการณ์นี้จะถูกปรับเปลี่ยนด้วย ด้วยความ ด้วยตัวด้วยตัวคุณและตัวเขา คือคุณก็จะพยายามปรับตัวเข้าเข้าไปหาเขา เขาเองก็จะปรับตัวเข้าหาคุณ สถานการณ์ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายขึ้น เพราะว่าเขาจะยอมลด ความอารมณ์อะไรต่างๆลง คุณเองก็เหมือนกัน ทิฐิ ความโกรธ ความอะไรต่างๆลงนะคะ อืม อ่ะ ต่อไปเรื่องการงานชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ นี่เป็นดวงทั่วไปนะคะ ดวง general นะจ๊ะ อ่ะ การงานของคุณในช่วงนี้ค่ะ The Fool โอ้ย ระมัดระวังนะคะ การงานของคุณจะยุ่งเหยิงไปหมด ไม่มีอะไรเป็นแบบแผนเลยนะคะ ใครที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์ช่วงนี้งานจะเข้าเยอะมากนะคะ ก็ต้อง จัดจัดการ process งานของตัวเองให้ดีนะคะ King of Cups เนี่ยนะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดี เปิดโอกาสให้คุณในเรื่องของการทำงานด้วย มีโอกาสแสดงฝีมือแล้ว แต่ระวังนะเนี่ย เรื่องละเรื่องงานจะพันผูกคุณนะคะ จนทำให้คุณจะต้องเสียงานใดงานหนึ่งไป การสื่อสารเรื่องการงานต้องทำให้ดีนะคะ มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหา นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่อง ใครกำลังหางานมีเกณฑ์ได้ไหม มีนะคะ มี ใครที่เอ่อ ทำงานเป็นพนักงานบริษัท หรือเป็นเจ้าของบริษัท เป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นพนักงานประจำ การงานของคุณเหมือนกันเลยเรื่องเดียว การวางโปรเซสงานให้ดี มีเกณฑ์ยุ่งเหยิงนะคะ อืม เดี๋ยวพอมีงานใหม่มาจะรับไม่ทันนะ อ่ะ เรื่องการเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ใบแรกเป็น Wheel of Fortune นะคะ และใบที่สองเป็น Six of Wands นะคะ ใบที่สามเป็น Three of Wands นะคะ อ่ะ มาดูความหมายกันนะจ๊ะ ใบแรกค่ะเป็น Wheel of Fortune ค่ะ โชคชะตากำลังเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินของคุณ เป็นไปในทิศทางไหน Six of Wands อืม จริงๆก็มีเงินเข้ามานะ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะต้องยอมเสียเงินเพื่อลงทุนอะไรบางอย่างไปอ่ะ เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาถามว่าได้ไหมได้ ถ้าคุณกำลังจะขยายกิจการหรือเอาเงินไปลงทุนหรือว่าเอาไปลงทุนอะไรอยู่ มีเกณฑ์ที่เงินนั้นจะกลับมางอกเงยกับคุณนะคะ ส่วนใครรอเงินก้อนรอเงินอะไรอยู่ อืม ยังไม่ได้หรอกปักเนี้ย ปัญหาเดิมๆจะยังกลับมายังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะ เอ่อ หวยเบอร์ไม่มี ไม่มีเกณฑ์มีโชคมีลาภเรื่องหวยเลยนะ อือฮึ อ่ะ แล้วก็ Three of Wands เรื่องอะไรอีก อืม การเงินโดยทั่วไปยังมีกินมีใช้มีจ่ายค่ะ ส่วนใหญ่ไพ่จะบอกแค่ในเรื่องของให้ระวังเท่านั้นแหละนะคะ โดยทั่วไปรายละเอียดปลีกย่อยลึกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นว่าจะซื้ออันนั้นดีไหมซื้ออันนี้ดีไหม แต่เอาเป็นว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไป เออเขาเรียกว่าลงทุนอะไรบางอย่างเพื่อให้ต่อยอดกับสิ่งใหม่แล้วมันจะเป็นผลดีกลับมานะคะ อันนี้เป็นดวงชะตาในบางคนบางท่านนะจ๊ะ ต้องบอกนี้ก่อนเลยนะคะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวอะไรอยู่ใน description box ด้านล่าง หรือว่าสแกนที่ คิว อาร์ code ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะทุกคน เอ๊ะ <laughs> หมอเอง หมอเอง หมอเองนะคะ ทุกคนเราบอก เอ๊ะ ใช่หมอหรือเปล่าเนี่ย ใช่แล้ว เนี่ยหมอเองนะจ๊ะ อ่ะ ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ